สวัสดีครับพบกับเภสัชสายแว้นนะครับ วันนี้มาในรูปแบบใหม่อืมวันนี้เราจะมาดูของแต่ง Vespa นะครับ อี Sprint สีเขียวของผมครับ เรื่องมันเรื่องมันมีอยู่ว่าครับผมที่ผมไปทริปปาคาที่แล้วครับ ก่อนหน้าคลิปคลิปที่โพสต์ไปเมื่อล่าสุดเนี่ยครับ คือว่าผมไปเค้นไปเค้นตอนขากลับ ลากยาวเลยครับ แล้วก็มันยังใหม่อยู่ สูบติดทีนี้สูบติดพังระเบิดพังเลยครับ สูบติดขยับไม่ได้เลยเงี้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 ย รถแรงสูบติดครับรถแรงสูบติด
มีเกียร์ว่างอยู่นะ ใส่เกียร์ให้มันเปิดไปก่อน
ก็เลยตัดปัญหาคือ ซื้อเสื้อใหม่ เหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้เป็นเสื้อเหล็กก่อนหน้านี้มันจะเป็นอลูมิเนียมครับเดี๋ยวให้ดูแล้วก็เรามาดูข้อแตกต่างกันระหว่างเสื้อสอง สอง สามแบบตัวนี้ครับมีเสื้อเดิมเสื้อเหล็กเสื้อปีเนียม ครับ เดี๋ยว เราไปดูกันเลย ไปดูตัวเจ้าปัญหาของเราก่อนนะครับทีแรก VMC นี่ VMC เสื้อปีเนียม อ่ะ มาดูของเก่านะครับเสื้อปีเนียม ในกล่องนะครับมันก็จะมีเสื้อ นี่เป็นเสื้อ นี่เสื้อตัวปีเนียมนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ หัวเทียนอยู่ข้างบนนี้เนี่ย เสื้อนะครับ เสื้อ ลูก นี่ก็จะลูกปีเนียม ลูกก็แหกหมดครับลูกพังหมดเลย ลูกพังหมดเลย ถลอกเปิกปอกนี่ ถลอกเปิกปอกแหวนติด ต้องแงะออก นะครับ แล้วนี่ เป็นรูเลยครับนี่ ใช้ไม่บรรยาบรรยังใช้ไม่เป็นครับ เห็นไหมเห็นไหม <laughs> แต่ฝาดีนะครับฝายังดีอยู่เลย ฝาไม่ปัญหา นี่เสื้อแต่เสื้อเบามากเลยนะเสื้อปีเนียมตัวเนี้ย เสื้อปีเนียม นี่ แต่ให้ดูข้างใน มันเป็นแผลถลอกเปิกปอก แผลโดนแท็กออกมาเนี่ยครับ เนี่ย ถลอกเปิกปอกไม่รู้เห็นไหมนี่ นี่ อ่ะแต่ไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่า ไม่รู้ครับผมก็ประกาศขายไป เผื่อใครถ้าใครมีความรู้หรือว่ามีความสามารถเอาไปซ่อมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวขายให้ราคาถูกๆเลยครับเพราะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกัน อ๋อแล้วก็ของมันนี่จะมีนี่มาให้นี่คอท่อ นี่ของ VMC อันนี้คือชุดของ VMC นะครับคอท่อแล้วก็มีน็อตมาให้ครบหมด ของยังอยู่ครบนะครับเผื่อใครสนใจก็ อ่าติดต่อมาได้เลยครับ นี่คือเสื้อลูกฝา เสื้อลูกฝาเดิมนี่ ปีเนียมเบามาก เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับว่ามัน แตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ ดูของใหม่ของใหม่เลยนี่ ผมก็เลยตัดปัญหา ผมก็เลยไม่ซ่อมแล้วครับตรงนั้นนะ ผมก็เลยซื้อใหม่มาอีกกล่องนึงนี่ แต่เป็นเสื้อเหล็ก VMC หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับตัวใหม่ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็เลยซื้อมาใหม่นี่ แม่ของใหม่อันนี้น่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่อ่ะเป็นเวอร์ชั่นฝาทอง มันก็จะมีใบ นี่มีใบเขาเรียกว่า spec sheet spec sheet recommend วิธีติดตั้งอะไรอย่างงี้มาให้นะครับแต่เป็นภาษาปากีสหมด เออเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง นี่ spec sheet นะครับ นี่ในกล่องก็จะมีฝามาให้ฝารุ่นนี้จะเป็นฝาสีทองนี่อ่ะ เป็นฝาทองเขียนบนว่าตีสตีลิโวสตีลิโวผมว่าไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่าครับเป็น สตีลิโวแต่ว่าไอ้ ปลั๊กหัวเทียนจะอยู่ข้างบนเนี่ยครับนี่อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนอยู่ตรงกลางจุดระเบิดตรงกลางนะครับเนี่ยแต่ตัวนี้เป็นปีเนียมฝามันนะเป็นปีเนียม ในกล่อง ก็มีเนี่ยชุดเหมือนกันมีน็อตมี คอท่อ คอท่อติด มาเหมือนกัน แล้วก็ ดูพระเอกของมันครับ มีสติ๊กเกอร์มาให้สติ๊กเกอร์ VMC แล้วก็ชุดปลั๊กเก็นแล้วก็ไอ อะไรนะยางอะยางมันอะไอเขาเรียกว่าอะไรนะ O-ring O-ring ยาง O-ring ฝาวาล์วฝา ฝาสูบกับคอท่อ นี่ สองอย่าง กับสติ๊กเกอร์ นี่อันนี้เสื้ออันนี้กล่องเสื้อมัน แต่หนักตัวนี้หนักมากนี่ในกล่องก็จะมีแหวนมาให้ นี่มีแหวนมาให้สองชิ้นแหวนเขาดีมากเลยอ่ะตัวเนี้ยก็จะมีนี่แพ็คแม่งดี นี่จะเป็นเสื้อเหล็กแต่เสื้อเหล็กแม่งโคตรหนัก เสื้อเหล็กแม่งหนักมาก นี่อ่ะ ถือสองมือ นี่ติดสีดำสวย นี่ นี่ รูเท่ากัน นี่ สวยแต่สวยจัดเลย คมไอ้สีดำๆแบบเทาๆไม่ได้ดำมากอะแบบแบบเป็นสีแบบสีเมทัลลิกอะเท่ สวยจัด สวยสวยจัดว่าสวยเลยครับ แล้วอีกอันนึงคือ ลูกเนี่ยเขาก็แถมเขาก็ให้ลูกมาด้วย เขาต้องให้มาอยู่แล้วเนาะนี่ อันนี้ ที่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ได้ลูก ลูกใหม่แต่เบอร์เดิมนี่ เท่ากัน หกสิบ หกสิบสองจุดเก้าสามมิล เท่ากันแต่ลูกใหญ่นะนี่ ลูกใหญ่มี port เนี่ย มี port เขาเรียกว่า เออ นั่นแหละ สัก port หนึ่ง สวย แต่ลูกเท่ากันเลยเนี่ย เท่ากับตัวเนี้ย เท่ากัน อืม เห็นไหมแต่หัวมันจะม้วนหน่อย หัวมันจะม้วนหน่อย นิดนึง อ่ะ นี้ ดู port แต่ port port VMC อ่ะเป็น port ที่สวย แต่เสื้ออื่นผมไม่รู้นะ นี่ มีเจ็ด port เขาว่ามีเจ็ด port ไอเสีย แล้วมีแล้วมีไอเสียด้วย port ไอเสียแล้วไอดีเจ็ด port นี่ไอเสียหนึ่ง port นี่ โอ้สวย โอ้สวยอ่ะ แต่ตัวนี้หนัก เดี๋ยวชั่งกิโลให้ดูว่าหนักเท่าไหร่ เนี่ยแต่ปีเนียมมาเบามากเลยอะ ปีเนียมนี่โคตรเบาอะแทบไม่ต้องออกแรงเลยถืออะแต่ port เหมือนกัน ข้างในเหมือนกันทุกประการ อ่า นี่ port น้ำมันออกก็เท่ากัน นี่นี่ port น้ำมันไปลูกอะ เท่ากัน นี่ ดี แต่ว่าเอ้ยแต่ว่าเนี่ยข้อสังเกตตรงนี้ ไม่รู้มันเป็นเวอร์ชันเลยนะ ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันตี เราไปตีปอกแก้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะเห็นมันมีอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะ แต่เสื้อเวอร์ชันใหม่อ่ะเสื้อเสื้อฝาทองอ่ะมันไม่มีไง มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยไง เนี่ย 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 คือผมก็ไม่มีความรู้ มีอะไรแนะนำด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ มาดูลูกเดิม ลูกเดิมก็ยังอยู่ที่ฝาเดิม นี่ฝาเดิม ฝาเดิมนี่ของเดิมหมดเลย นี่ฝาเดิมมันจะมีแค่สี่เสา นี่สี่เสาแต่ว่าไม่มีน็อตปิด ฝาสูบนะ เสื้อมัน เสื้อกับลูก หนักชิเป้ง อันนี้ก็หนัก โอ้โหเออลูกมันอยู่ในนี้ อ่ะอันนี้ลูกเดิมเนี่ย เทียบกัน นี่ ลูกเดิมนะ ลูกเดิมน่าจะห้าสิบแปดมิลอะ แต่ลูกนี้เคยติดมาแล้วนะนี่เคยติดมาที ไม่รู้กี่ที แต่กับผมอะติดมาทีนึงนี่ อันนี้ลูกใหม่ เสื้อเสื้อหนักพอๆกับ VMC เลย หนักพอกัน แต่ port ข้างในมันจะน้อยนี่ port มีอยู่ข้างในมีอยู่สาม port แล้ว port นี่แล้วดู port ข้างๆนี่ สาม port นะ แต่ว่า port น้อยเดียวนี่ นี่นิดเดียว อันนี้ เสื้อ นี่เป็นเรื่องของเสื้อนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ เราทำแล้วมันก็ต้องไปให้สุด แต่ว่ามีอะไรอีกต้องรอติดตามช่วงต่อไปครับ แต่นี้เราจะมาชั่งเสื้อให้ดูก่อนว่าเสื้อมัน หนักแตกต่างเท่าไหร่ เหนื่อยอ่ะ มันหนักอ่ะ มันหนักอ่ะ มันเลยเหนื่อย อืม นี่ผมมีเครื่องชั่งดิจิตอล เรามาดู เสื้อปีเนียมก่อนเลยนะ เสื้อปีเนียม เสื้อปีเนียมหนักหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกกรัม ก็คือ หนึ่งจุดสอง กิโล หนึ่งจุดสาม กิโล นะ เสื้อเฉพาะเสื้อนะ ช่างเฉพาะเสื้อ เพราะฝาก็มันคงไม่แตกต่างกันมาก อืม เนี่ย นี่หนักกิโลสองขีดนะ อันนี้ปีเนียม อันนี้เสื้อเหล็ก เสื้อเหล็ก VMC นะ เสื้อเหล็ก VMC หนักสามกิโล สามกิโลหกขีด สามกิโลหกขีด โอ้โห หนักกว่ากันเยอะเลยอะ เนี่ยโอ้โหหนักกว่าสามเท่าตัว อันนี้ หนึ่งจุดสอง อันนี้ สามจุดหก อ่ะ อื้อหืออ่ะโอ้โห นี่น่าจะหนักกว่าว่ะ อันนี้เสื้อเดิมนะ นี่เสื้อเดิม โอ้ย เสื้อเดิมหนักเท่าเสื้อ VMC เลย หนักเท่าเสื้อ VMC เลย สามจุดหก สามจุดหก กิโลเหมือนกัน เนี่ยหนักเท่ากันเลย เท่ากันเลยสองอันเนี้ย เสื้อ VMC กับเสื้อเดิม นี่ หนักเท่ากันเลยครับ โอเค ลูก ลูกต่างอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเสื้อเดิมอ่ะมันร้อยห้าสิบซีซี อันเนี้ยมันร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชักเดิมนะ ถ้าซักห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ ชักเดิมก็จะเท่านี้แหละ แล้วจบคลิปละ เพื่อนๆมีข้อแนะนำข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ก็นำเสนอติชมกันมาได้เลย แต่ว่าคุยกันด้วยคำสุภาพนะครับ จะได้ไม่มีปัญหากันทีหลังครับ งั้นวันนี้ขอจบการรีวิวเสื้อสูบของผมเองนะ ของผมเองนะ เพียงแค่นี้นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้ออะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ เอ่อ ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับ บ๊ายบาย เก็บไปสักเก็บไปสักอ่ะ เมื่อกี้นะครับ อันนี้มีข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับสำหรับสูบที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ เป็นสูบอ่าของเสื้อเหล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของ VMC นะครับ ฝาทองรุ่นฝาทองนะ ฝาทองนะครับ มันจะเป็นปลั๊กอยู่ตรง center ตรงกลางฝา อันนี้มามาเล่า spec sheet เพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดของสูบ ซึ่งข้อแตกต่างมันก็จากอลูมิเนียม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับเสื้อเหล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ มันรูปแบบรูปทรงเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่แค่วัสดุเสื้อเสื้อตัวเดียวเป็นเสื้อเหล็กน้ำหนักมันเยอะกว่า สาม เท่านะ อย่างที่ผมชั่งให้ไปแล้วนะ นี่ผมจะมาดูจะจะเล่าให้ฟังทางเทคนิคนี่นะ แบบว่าเป็น Technical Data ของเสื้อสูบนะครับ ก็คือมันจะเป็นเป็นลูกสูบ เจ็ด port ทำมาด้วยเหล็ก High Quality ก็คือเหล็กคุณภาพสูงนะครับ บอ หกสิบสามมิลลิเมตร stroke ห้าสิบเจ็ดมิลลิเมตร ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางอะหกสิบสาม มิลเนาะ แล้วก็ stroke มันอะที่ใช้สำกับข้อเหวี่ยง ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร มันจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเก้า ซีซี แต่ถ้าเราไปเพิ่มไปเพิ่ม อันนี้ไม่รู้นะ ผมผมเดานะ ผมลองคิดเองนะว่าถ้าเราไปเพิ่มช่วงชักอะเพิ่มเป็น หกสิบ มิลอะมันก็จะได้ ซีซี ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ลูกสูบ ลูกสูบตัวลูกสูบอะเป็นอลูมิเนียมอลลอย หัวมันนะเป็นอลูมิเนียมใช้ใช้วิธี ซี เอ็น ซี ขึ้นมาเนาะ อ่าแล้วก็ ring แหวน อ่านว่า Chromet เอส สิบ cast iron อ้าวก็คือเหล็ก แหวนไม่เป็นแหวนเหล็กนี้เหรอเออไม่รู้นะก็ไม่เข้าใจมันก็มีประมาณนี้ แล้วก็อีกหน้าหนึ่งมันจะบอก วิธีใส่วิธีถอดนะ แต่นี่ที่ผมจะ ให้ข้อสังเกตก็คือ เขาจะบอกไว้ว่า สามร้อยกิโลแรกอะ่ะ ให้ขี่ห้ามเกิน ห้าพัน รอบ ห้าพัน รอบต่อนาที เอ๊ะแล้วเราเลสป้าเราไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีไมล์วัดรอบอะ <laughs> เราจะรู้ได้ไงอ๋อมันก็บอกนะแต่ว่าไม่เกินสามส่วนสี่ของความแรงทั้งหมดที่แบบว่ามันจะไปได้อะเราอย่าขี่เกินแบบไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะให้ขี่แค่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอ อย่าเกินอย่าเกินเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ นี่ข้อสังเกตอันนึงก็คือปกติอะเราจะผสม auto lube อะ auto lube นะเราไม่ผสม mix เองในถังใช่ไหมทั่วไปเราขี่อะมันจะเขียนไว้ตรงฝาถังน้ำมันนะว่า สองเปอร์เซ็นต์ mixture แปลว่าเติมแค่เติม auto lube แค่ สองเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่าน้ำมัน หนึ่ง ลิตร เติม auto lube ยี่สิบมิลลิลิตร นะแต่นี่มันจะเสื้อสูบเนี่ยนะเสื้อเสื้อ ชุด kit เนี่ยนะมันให้เราเติม สามเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่า หนึ่ง ลิตรอะต้องเติม สามสิบมิลลิลิตร เนาะแล้วมันก็ recommend หัวเทียน recommend หัวเทียนไปด้วย มันก็จะบอกว่า มันก็จะบอกตามนี้ให้ใช้หัวเทียนสเปคนี้ เห็นปะวะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่นะหัวเทียน อ่ะก็คือ เอ็น จี เค บี เก้า อี เอส หรือว่าใช้ของ Bosch ดับเบิลยู สาม ซี ซี นี่ แล้วก็มันก็จะบอกว่าให้ใช้ main jet ก็คือ อะไรนะ นมหนูอะนมหนูอะ นมหนูเบอร์ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบห้าอันนี้ผมก็แล้วแต่คนจะจูนเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้โอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแต่ถ้าเจ็บป่วยร้านยาคิดถึงเกรดเภสัชนะครับติดต่อเข้ามาด้วยเลยครับไม่ใช่บ้าแค่เรื่องรถนะครับเรื่องยาก็ปรึกษาได้นะครับ เร่